ในเฟสสามสามารถเปิดเผยได้ไหมครับมีอะไรบ้าง
ในที่ประชุมสบคชุดใหญ่วันนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีและที่ประชุมทุกคนเห็นพ้องถึง รายงานของสถานการณ์สาธารณสุขนะครับที่รายงานถึง การตัวเลขผู้ติดเชื้อในประเทศเนี่ยลดต่ำลงถึงขั้นเป็นศูนย์มาหลายวันนะครับที่เราพบก็จะพบเฉพาะที่เป็น state quarantine นะครับซึ่งก็แสดงให้เห็นถึงความร่วมมือแล้วก็สถานการณ์ เรื่องของโควิด สิบเก้า ที่ดีขึ้นนะครับก็เป็นเงื่อนไขในมาตรการผ่อนปรนเข้าสู่ระยะที่สามนะครับซึ่งคณะกรรมการกลั่นกรอง โดยเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติได้เสนอในที่ประชุมนะครับซึ่งท่านนายกได้ให้ความสำคัญอย่างยิ่งเกี่ยวกับเรื่องของการมีมาตรการผ่อนปรนให้สอดคล้องกับ บริบททางเศรษฐกิจในปัจจุบันนะครับก็ได้ให้การผ่อนปรนตามที่เสนอมานะครับทั้งในเรื่องของ สถานประกอบการนะครับทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของห้างสรรพสินค้านะครับก็ขยายเวลาให้เปิดถึงสามทุ่มนะครับ มีการยังคงให้ <coughs> คงเคอร์ฟิวไว้แต่ลดเวลานะครับก็คือเปลี่ยนเวลาจากห้าทุ่มถึงตีสามนะครับ เป็นห้าทุ่มถึงตีสามนะครับทั้งนี้เพื่อที่จะให้มีการขนส่งวัตถุดิบต่างๆในการส่งข้ามจังหวัดได้นะครับ ยังคงมาตรการในเรื่องของการจำจำกัดห้ามการเดินทางเข้ามาและออกไปในราชอาณาจักรนะครับเรื่องของต่างประเทศยังยังคงมาตรการไว้นะครับ ส่วนในกิจกรรมผ่อนปรนทั้งหลายที่เสนอมานะครับ ในที่ประชุมก็เห็นพ้องนะครับให้ มีการผ่อนปรนได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สถานฟิตเนสนะครับก็สามารถเปิดได้โดยไม่เน้นกิจกรรมรวมกลุ่มนะครับเรื่องของสปา นวดไทยนะครับก็สามารถเปิดได้ยกเว้นเรื่องของการอบไอน้ำ นะครับแล้วก็เรื่องของใบหน้านะครับ ในส่วนของการฝึกซ้อมกีฬาก็ดำเนินการฝึกซ้อมกีฬาได้แล้วนะครับ รวมถึงมีสตาฟ นะครับไม่เกินสิบคนทั้งนี้ในเฟสสองที่ผ่านมาเราอนุญาตเฉพาะนักกีฬาทีมชาติแต่ครั้งนี้ก็จะเป็นการอนุญาต ให้ซ้อมกีฬาทั่วไปได้แล้วนะครับ แล้วก็จะมีส่วนโรงภาพยนตร์นะครับสามารถเปิดกิจการได้โดยมีข้อจำกัด ไม่เกินสองร้อยคนต่อรอบนะครับ อันนี้ก็ก็เป็นมาตรการที่ทางกรรมการกลั่นกรองได้นำเสนอนะครับ ส่วนในเรื่องของโรงเรียนนะครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ นำเสนอถึงข้อเสนอจาก ผู้ประกอบการทั้งโรงเรียนเอกชนแล้วก็การประเมินจากโรงเรียนภาครัฐนะครับท่านนายกและที่ประชุมสบคก็มีความเห็นว่าให้เรื่องเนื่องจากโรงเรียนมีขนาดต่างกันนะครับแล้วก็มีจำนวนมากจึงให้ไปประเมินความพร้อมเป็นรายแห่งนะครับแล้วก็ ให้กระทรวงศึกษาประเมินอีกครั้งหนึ่งนะครับในรอบหน้าก็คือภายในสิบห้ามิถุนายนนะครับส่วนในโรงเรียนที่มีความพร้อม ในระดับพื้นที่นะครับที่มีความพร้อมจะเปิดได้วันที่หนึ่งมิถุนายนเนี่ยนะครับ อย่างเช่นในโรงเรียนตชดโรงเรียนห่างไกลนะครับที่ มีความจำเป็นนะครับที่มีความแตกต่าง ในเรื่องของความไม่พร้อมในการที่จะ เรียนออนไลน์นะครับจากที่มีการทดลองตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาก็ ให้ สามารถเปิดได้นะครับเพราะฉะนั้นในภาพรวมของการประชุมสบคในรอบนี้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขสาธารณสุขเป็นหลักนะครับก็คือเราให้ความสำคัญ ท่านนายกให้ความสำคัญนะครับถึง มาตรการผ่อนคลายที่สอดคล้องกับตัวเลขผู้ติดเชื้อที่ลดลงนะครับตอนนี้เรา เหลือผู้ติดเชื้อเฉพาะกรณีเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรนะครับเพราะฉะนั้นในมาตรการผ่อนปลนทั้งหมดนี้นะครับ ก็ เป็นการผ่อนปลนมากขึ้นนะครับทั้งนี้ ก็ยังคงมีมาตรการนะครับแล้วก็การผ่อนคลายในระยะถัดไปอีก นะครับอย่างเช่นกรณีสถานประกอบการ ร้าน เรื่องของผับบาร์นะครับที่นั่งดื่มนะครับก็ยังคงเป็นเฟสสี่นะครับเรื่องของ สนามมวยนะครับก็ยังเป็นเฟสสี่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นยังคงเหลือกิจกรรมที่จะต้องมีการประเมินนะครับอยู่เป็นจำนวนน้อยแล้วนะครับส่วนใหญ่ในมาตรการในระยะที่สามนี้ก็จะ ได้มีการผ่อนปลนให้นะครับแต่ทั้งนี้ก็ต้องฝากถึงพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ ในส่วนของการยังคงมาตรการ New Normal วิถีใหม่ทั้งหมดนะครับตั้งแต่ การใส่หน้ากากอนามัยการเว้นระยะห่างการวัดอุณหภูมินะครับโดยเฉพาะผู้ประกอบการก็ขอให้ดำเนินการ อย่างเคร่งครัดนะครับซึ่ง ในส่วนของภาครัฐเองก็จะเข้าไปทำการสุ่มตรวจประเมินนะครับจากผลที่ ได้มีการประเมินจากทั้ง หน่วยงานสาธารณสุขนะครับแล้วก็หน่วยงานพื้นที่ก็ถือว่าการประเมินที่ผ่านมานะครับ ได้รับความร่วมมืออย่างดีนะครับเฉลี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบทุกกิจกรรมนะครับแล้วก็ที่ประเมินผ่านแอปไทยชนะ นะครับก็มีผู้เข้ามาใช้แอปนี้เกือบ สี่สิบ ล้านคนนะครับก็ถือว่าเป็นการใช้แพลตฟอร์มรูปแบบใหม่ที่นำเรื่องของ ไอ ที เข้ามานะครับเพราะนั้นก็อยากเรียนถึงพี่น้องประชาชนนะครับท่านนายกได้เน้นย้ำเลยนะครับว่าเรื่องของสถานการณ์นี้ยังไม่สิ้นสุดนะครับก็เป็นสิ่งสำคัญที่ เรานะครับโดยเฉพาะสบคนะครับได้เน้นถึงความปลอดภัยนะครับที่จะไม่ให้มีระลอกที่สองนะครับเพราะนี้เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งนะครับเนื่องจากว่าสิ่งที่รัฐบาลได้ทำไปทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการเยียวยาแล้วก็จะเข้าหมวดของการฟื้นฟูต่อไปเนี่ยนะครับมีความจำเป็นทั้งในเรื่องของ แผนการ แผนปฏิบัติการรวมถึงเรื่องของงบประมาณด้วยนะครับซึ่งภาพรวมสองวันที่ผ่านมาในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะครับก็ได้ให้ข้อคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของ การสนับสนุนการเยียวยานะครับแต่ขณะเดียวกันก็ขอให้รัฐบาลได้เน้นนะครับในเรื่องของการ ขยายฐานนะครับการฟื้นฟูแล้วก็เน้นเรื่องการผ่อนคลายนี่แหละครับอันนี้ก็เป็น หนึ่งในประเด็นที่สบคได้ นำข้อคิดเห็นจากสภามาด้วยนะครับก็คืออะไรที่เป็นข้อกังวลอะไรที่จะผ่อนคลายให้กับประชาชนได้มี ในเรื่องของช่องทางในการทำมาหากินนะครับให้กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างใกล้เคียงปกติก็พิจารณานะครับซึ่งวันนี้เนี่ย เราใช้เวลาในการพิจารณาส่วนมากไปกับการพิจารณาเรื่องของโรงเรียนเนื่องจากเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับที่เกี่ยวข้องกับ คนจำนวนมากแล้วก็ เป็นเรื่องที่ เกี่ยวเป็นการเฉพาะนะครับในกิจกรรมซึ่งเรามีความเป็นห่วงในเรื่องของมาตรการทางสาธารณสุขที่ เด็กๆลูกหลานเรานะครับอาจจะ เราอาจจะดูแลได้ไม่ทั่วถึงทั้งหมดเพราะฉะนั้นจึงต้องใช้ความระมัดระวังอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็นำเรียนกับ ทุกๆท่านนะครับฝากพี่น้องประชาชนทุกท่านช่วยกันนะครับยังคงรักษา ความเข้มข้นไว้นะครับการ์ดอย่าตกนะครับเรื่องของหน้ากากอนามัยเรื่องของการล้างมือบ่อยๆนะครับเรื่องของการเว้นระยะห่างนะครับ สามสี่ สิ่งนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ เรานำมาใช้ในวิถีชีวิตใหม่แล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องที่สบค ในวันนี้นะครับในรอบนี้ได้มีการพิจารณานะครับเพราะนั้นก็อยากเรียนว่า ในภาพรวมนะครับเราเริ่มเห็นการเปิดกิจกรรมต่างๆมากขึ้นนะครับเรียกว่าตอนนี้ถ้าคิดเป็นสัดส่วนตามระยะกันแล้วก็การคาดการณ์ของสบคก็คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเพราะนั้นก็ฝาก ทุกๆท่านด้วยนะครับ
โรงโรงละครกับโรงมหรสพล่ะคะ
เปิดเปิดเช่นเดียวกันนะครับก็
จำกัดที่นั่งไหมคะ
จำกัดที่ไม่เกินสองร้อยคน นะครับ
เรื่องของภาพยนตร์ที่จะมาฉายช่วงนี้มันอาจจะน้อยอะครับท่าน
ครับ
จะมีผู้ประกอบการมีการมาพูดคุยอะไรบ้างด้วยไหมครับ
ก็จะมีในส่วนของการ ให้เยียวยานะครับในส่วนของผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ได้รับการเยียวยา ห้าพัน บาทไปแล้วนะครับแต่ในส่วนของ ในอุตสาหกรรมภาพยนตร์หรือว่าในส่วนของทางด้านวัฒนธรรมเนี่ยเราก็จะมีการยื่นขอทางรัฐบาลนะครับในกรณีของ การที่มีผู้ที่ได้รับผลกระทบแล้วยังไม่ได้รับสิทธิ์ตรงนี้นะครับก็จะยื่นในในระยะหลังจากที่มีการประเมินไม่ว่าจะเป็น ห้าพัน บาทแล้วก็เกษตรกรนะครับทั้งหมดต่อไป
อันนี้ทั้งหมดมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่ง
มีผลหนึ่งมิถุนายนนะครับ
ร้านร้านนวดนี่นวดหน้าทำได้ไหมคะหรือว่าทำ
ก็ นวดหน้ายังขอความร่วมมืออยู่นะครับเพราะว่ายังมีความสัมผัสใกล้ชิดอยู่ ก็นวดตัวได้นะครับแต่ก็ขอให้ยังคงงดเว้นเรื่องเรื่องอบสมุนไพรอยู่เพราะว่าจะมีการฟุ้งกระจายของไอน้ำ
ตกลงโรงเรียนสาโรงเรียนสาธิตโรงเรียนประจำโรงเรียนอินเตอร์เนี่ย ไม่เปิดไหมคะตามที่
เรื่องโรงเรียน
ค่ะ
ทางสบคให้ทางกระทรวงศึกษานะครับได้ไปประเมินในรายสถานศึกษาเลยนะครับซึ่งก็ยังต้องใช้เวลาอีกประมาณสิบ สิบสี่ สิบห้าวัน นะครับแต่ส่วนโรงเรียนใดที่ผ่านการประเมินมาแล้วแล้วก็มีความพร้อมอย่างเช่นโรงเรียนห่างไกลเนี่ยนะครับที่เขามีความพร้อมอยู่แล้วเนี่ย ที่มีแล้วก็มีความจำเป็นจะต้องเปิดเพื่อให้นักเรียนได้มาเรียนที่ห้องเรียนเนี่ยนะครับก็จะได้รับการประเมินผ่านแล้วก็พิจารณาเปิดในวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับแต่ภาพรวมตอนนี้คือ ในสถานศึกษาเนี่ยยังไม่เปิดในวันที่หนึ่งนะครับจะเปิดเฉพาะที่ผ่านประเมินเท่านั้นนะครับส่วนโปรแกรมปกติก็คือหนึ่งกรกฎาคมพร้อมเปิด โรงเรียนทั้งหมดนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เดิมห้าทุ่มตีสี่ก็เหลือตี
กล้องกล้องกล้อง
เสือขา
ระวังนะครับระวัง